โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาช่อง TCG Nexus กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นศึกของลิขิตกรและชะตากรนะครับผมอ่าก็เด็กผมนี่ครับ เป็นลิขิตกรที่มาหลังสุดเลย ลิขิตกรแห่งเวลา Liaei-Odium อ่าของอีกฝั่งเด็กอะไรครับ
ผมมังกร
เฮ้ยก็ตัวเดิมนี่ครับ
มารไร้พ่าย
เฮ้ยแต่มันไม่ใช่ตัวนี้
บอกไว้ก่อนครับ spoil spoil
โอเค spoil โอเคครับ มาก็หากใครสนใจสั่งซื้อสินค้าซิงเกิล บี แซด บี ที ศูนย์ ห้า ก็สามารถทักเข้ามาที่เพจ TCG Nexus ได้เลยนะครับ ทางเพจ Facebook โอเคมา ก็เราคือจริงๆใต้ใบเริ่มก่อนเริ่มหลังมันไม่ได้ทำนานมากแล้วนะไอ้นี่อันนี้อันคืออันสุดท้ายเว้ยที่มันทำแล้วมันก็ไม่ทำอีกเลย
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้ามีมันจะเป็นแบบ Energy อ่ะแต่เราก็ใช้เหมือนเดิมครับ มี Original ยู ยู Star Varina ไหนๆไอเบลมาถ่ายแล้ว
อดีตเพื่อนรัก
เอาเลย เปิดมาเลย
มาแล้ววอลีน่า
อ้าว ใช่จริงด้วยแต่ผมเลือก แน่นอนครับ เริ่มก่อน ใครจะเริ่มหลังแพทนี้ มา มา Stand up Vanguard เลยดีกว่า Stand up Vanguard ครับ โอเคเขาเริ่มจั่วครับทิ้งคิติคอนไรครับ skill ครับผมก็ถ้าไรครับเกรดศูนย์ตัวนี้สามารถโชว์รีเอลให้ฝ่ายดู แล้วผมจะแปะ set order จากในนอกเกม ปีแห่งเวลาที่ถูกลิขิตไว้นะครับ นี่เป็นภาษาไทยเลยเป็น set order นะครับ อ่า ก็เหมือนอีพอดิโอเลย ผ่านเลยครับ
เข้า turn จั่วครับ ทิ้ง ride เปิดเคครับ ตัวเริ่มจั่วหนึ่งครับ
ไหน มีอะไร
โค
เฮ้ย
โค
เฮ้ยทำไมคออย่างนั้น
โลคุเซ แวนการ์ด
คุณแม่ผมใช้เทคเชนลีเหรอ ผมไม่ใช้ก็ได้
<laughs> โอเคสิบหกครับผม
ได้มาเลยครับ
เช็ค เฮ้ย มาแล้ว
อุ้ย อุ้ย
ผ่านครับ
ตัวอะไรไม่รู้เชิญจั่วครับ ทิ้งครับ Cycle Energy ผมยังไม่ชาร์จจี้
ครับผม
ผมจะจ่ายเลย
เฮ้ย ผมลืมชาร์จี้โทษทีครับ
โอเคไม่เป็นไรครับ อ่ะ ผมก็ชาร์จ แล้วผมก็จ่ายเลย สามจี้จั่วนะครับ จาก Cycle Energy จากนั้นใช้ skill ของไลไลเกตสองครับ ถ้า ride ทับไลไลเกตหนึ่ง เอามือไปแปะครับ เอาไปแปะเป็นรีเกตครับ จะได้จั่วกะสองใบ ฟึบฟึบพอครับ นี่เชลีเก <laughs> เชลีเก จากนั้นเริ่ม Battle Phase ครับ
ครับผม
ความสามารถทำงานครับ
เฮ้ย ผมเกณฑ์หนึ่งคุณสามารถกระโดดมาได้เลยเหรอ
Counter Blast ใช่แล้ว ผมสามารถกระโดดได้แล้วก็เอาหลุมใบหนึ่งไปวางไปเป็นรีเกตแทน อ่า แล้วก็ตีเลย หนึ่งหมื่นสามพัน
กาดครับ
โอเคครับ หนึ่งหมื่นแปดพันยังบวกพลังไม่ได้
โนกาดครับ
ไรครับ ฮิวครับผมโอ้ฟื้นฟู
โอ๊ะ
โอ้โลคุเซผ่านแล้ว
ปุ๊บ ปุ๊บ จั่วครับ ปึ้ง ทิ้งครับ
เฮ้ย ใบนั้นมัน <laughs>
อาจจะอยู่ไม่ถึงเธอ โบด้วยแอสดราก้อน
โอเค
สกิลตัวนี้ครับ คอลงเรีย โซชาร์จหนึ่งครับ
อุ้ย มังกรไฟฟ้า
ชาร์จสามจี้ทำไมผมจี้เยอะจัง
คุณไม่ใช่จี้เลย
<laughs> ไม่มีให้ใช้เลย
นารูโตะ
โอ้
เฮ้ย
โอ้
รีบเหรอครับคุณ
แวนครับข้างละหมื่นแปด
มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ ผมปล่อย trigger หนึ่งมันจะหยุดโลกเฮ้ย
ยาว แวนครับหมื่นแปด
no guard ครับไรเลย
เช็คครับฮิวโอ้ยพลังข้างครับ
เอ้ย ใช้ได้ครับเอ้ย ไม่มี trigger
สองหมื่นหกครับ
แย่แล้ว ผมปล่อยกันปึ๊บโอ้ย
ผ่านเลยครับ
Cycle Energy กันจั่วครับ ผมเอาทิ้ง Cycle Energy อีกรอบครับ
ครับผม
แล้วผมก็ชาร์จสาม G ผมจ่ายไปเลย อ่ะปึ๊บปึ๊บ ride ครับ ลิขิตกรแห่งเวลา รีเอลโอเดียมครับ จั่วหนึ่งครับผม
รีเอลโซเดียม
โอเดียมครับ อ่ะไล่ออเดอร์ครับลิสทอนเบนใบนี้ เวลาไล่ครับ สามารถ soul charge หนึ่งได้ พอไล่ครับ มันจะไปเกณฑ์ที่ มันจะไป rear gauge แทน แต่ว่าผมเลือกไม่ soul charge เมื่อไปที่ gauge ครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบ vanguard ได้รับพลังหมื่นหนึ่งหมดละ แล้วก็ skill รีเอลโอเดียมบอกว่าใน turn อะแถวหน้าจะบวกพลัง ห้าพัน ตามไอ้ลิสทอนเบนใน gauge ไปละห้าพัน
ครับผม
ก็ตอนนี้แถวหน้าบวกไป ห้าพัน ผมขอลงนี่ครับ Ford Ranger Raptor
ฮะ
<laughs> soul charge อ้าว แต่ขอไม่ได้ มันขอสอง สองต่ำ soul charge เฉยจากนั้นก็สามารถ counter blast เพื่อระเบิดหรือว่าไอ้นี่ได้ครับ ผมขอเลือกระเบิดแล้วกัน ผมไม่
ไม่นะ
ผมไม่ชอบขี้หน้าคุณ
โบเดอร์เอส
ผมไม่ชอบขี้หน้ามอนสเตอร์แอคคุณ ระเบิดได้แค่สองขึ้นไปนะครับ อ่ะ ผมลงเชลลีครับ เชลลีเก อ่ะ battle ละ อ่ะ ตีครับ เมื่อตีครับ อ่า มันจะบวกพลัง ห้าพัน ถ้ามี gauge สองใบ ไม่ครับ เมื่อ vanguard ไปรีเอลมันจะบวก ห้าพัน เลย แต่ skill ยิงยังยิงไม่ได้นะ สิบแปด ครับ จะบวกห้าพันเป็นยี่สิบสาม คอหมื่นห้า
อ่าครับ
โอเค vanguard โจมตีครับ skill ของรีเอลครับผม soul blast หนึ่งใบ soul blast นี้ไปแล้วกัน ผมเอา rear guard หรือมือเข้าไปที่ไปเป็น gauge นะครับ เป็น rear gauge อ่ะฟึบจากนั้น vanguard จะได้รับ Triple Drive
Wow.
แล้วก็เทคด้านล่างครับ ด้านหลังครับบอกว่าถ้า turn นี้ไล่ออเดอร์หรือ rear guard อีกฝ่ายหนึ่งมีหนึ่งใบ จะบวกพลัง ห้าพัน เมื่อกี้ผมไล่ออเดอร์ไปนี้ไป
เข้าเลยครับ
Triple Drive ครับ บอร์ด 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 สวยงาม โอเค
โอ้
อ่ะ อันนี้เข้า soul จั่วครับผม ฟึบ จั่ว เมื่อกี้ฟอร์เรนเจอร์ผม soul charge บวก ห้าพัน ด้วย แล้วก็เชลลีบวก
โอเคครับ
ห้าพัน ด้วย สามสาม
เข้าเลยครับที่พลังแวน
โอเค skill ของด้านหลังครับ เข้า soul จั่วหนึ่งผ่านแล้วฟรอช
ถึงเวลาของผมแล้ว
เฮ้ย ดีไวซ์ skill ผมว่าทำได้ ผมแม่งสาม dam เนี่ย
ชาร์จสามปึ้ง
โอเค
ทิ้งชุล่าครับ
โอเคครับ
ไลท์ชะตากรความไร้พ่ายวากาดาเกต
อ้าวยังไม่ไปตรงไหนหรอครับเนี่ย
ยัง
โอเค
สกิลบูเดครับคอโรงเรียนทิ้งมือผมสองใบเองน้อยจัง
เฮ้ย ก็แห่ไปขนาดนั้น
ถึงเวลาจ่ายเจ็ดจิ๋ว
นานี้
<laughs> จ่าย energy เจ็ดครับ
จั่วหนึ่งใบ
ปึ๊บตีครับหนึ่งหมื่นแปดแวนครับ
ถ้าเสกได้ก็หวานเจี๊ยบ เสร็จ อีกห้าพัน
หกตีบวกห้าพันสองหมื่นสามครับ
สองหมื่นสาม เอาไปหมื่นห้าก่อน
ตีเสร็จครับรีทอยจัวหนึ่งสกิลเนี้ยจัวหนึ่ง
โอ้ยสวยเยอะมาก
มันตี skill ครับคอร์บานหนึ่งล้างหน้าครับหกหมื่น
ล้างหน้า ล้างหน้า
ก็ skill ใบนี้ โดน retire จาก van เกรดสามวาก้าคอลงช่องหลังเท่านั้นสภาพนอนครับ
อืม เอาไปว่าเอาไปก่อนผมไม่อยากให้คุณดีไว้ skill
โอเคครับ
ทิ้งมือหนึ่งใบครับ
เช็คครับ skill ครับ ทุกอย่าง vanguard ครับ ปั๊บ พี จีครับมา
ปาพี จี ได้เลย
ตีเซต stand ลบสองได้ ฟุบสี่สิบแปดครับผมวันนี้บูดไอ้บูท
ไม่มีไดรฟ์ใช่ไหมครับ
ไม่มีครับ
หยุดตรงนี้
skill ใบนี้ครับ <laughs> soul blast หนึ่ง retire จั่วหนึ่งผ่านแล้ว
ถึงเวลาแล้วสินะเวลานี้จะหยุดนิ่ง stand and stand ชาร์จสามจี้ จั่ว เพอ
เวลาหยุดนิ่งแต่ชะตากรไม่หยุดนิ่ง
persona ก่อนครับปึ๊บจั่ว โอเคตอนนี้ฐานะบวกหมื่นห้าด้วย skill ของนี้ด้วยนะครับ
ครับผม
ไล่ออเดอร์ครับ ไม่ soul charge จั่วไปเลย
แวนบวกหมื่น
มีแต่ trigger อ่ะผมลงตัวเดียวเพราะมีแค่ตัวเดียวจากนั้น
เริ่ม Battle Phase
เริ่ม Battle Phase skill ครับ Counter Blast ครับ คอ แล้วลงไปนี่ผมเอา over trigger ไปเป็น gauge เท่ไหมล่ะ <laughs> แถวหน้าบวกอีกหมื่นครับ ตัวนี้บวกห้าพันตอนตีนะวางไปเลยโอเคก็เอา rear เปิดก่อน ก็สิบแปด สามสิบแปดครับ
โอกาสครับ
แบบนี้ครับ
ปั๊บ draw trigger พลัง Vanguard
เฮ้ย เอาไปเลยหมื่นหนึ่งไปเลยครับ vanguard โจมตี skill ของรีเอลครับ soul blast หนึ่งใบ ไปไปยืน gauge นะ และได้รับ triple drive คุณใช้กระจกได้นะถ้าคุณจะใช้
อยู่นี่ครับ นี่
อ้าวอยู่ได้เหรอ <laughs> van ตีแล้ว
กาครับแชมเปี้ยนชิพดีลักสองพันยี่สิบสาม
เฮ้ยปีที่แล้ว
จริงครับ
โอเค triple drive ครับ ให้นี่หมดฟึบ ฟึบฮิวครับ ฟื้นฟูก่อน
ปี๊ดเลย
พลัง rear guard อีกรอบจากนั้นถ้า gauge มีห้าใบและตีเสร็จผมสามารถกด Divine Skill ได้
อะไรนะ
ทิ้งการ์ดบนมือสองใบ แค่นี้แหละ
แค่นี้เหรอครับ
ครับแค่นี้แหละห้าสิบแปดครับ <laughs> สองเคียบ
โดนกาครับ
โอเค จากนั้น จบ turn และเอฟเฟกผมจะทำงาน Divine Skill ครับผมเข้า turn ผมอีกรอบ แต่ว่าประกาศจบ
อะไรนะ
turn เท่ากับว่า trigger ของคุณจะหายไป Stand and Draw แต่ว่าผมจะไม่ได้รับ Life Phase ก็คือ Energy จะไม่เพิ่ม
อ๋อ
Main Phase ก็จะไม่มีก็คือจะ call เพิ่มไม่ได้ แล้วก็เริ่ม Battle Phase ครับผมมีใบนี้ รัฐบาล
มันเลยคอได้
ใช่แล้วปุ๊บจากนั้นเอาหลุมไปวาง gauge แน่นอนใบนี้
แวนบวกหมื่น
van บวกอีกหมื่นหนึ่ง ตอนนี้แถวหน้าผมบวกไปหมื่นห้านะครับเพราะว่ามีนี่แต่ว่ามันจะเบากว่าเพราะมันไม่ได้เพิ่มครับมันเพิ่มไม่ได้อ่ะผมมาเรียตีก่อนสามสามครับ ผมจ่ายสองจี้เลยไหมยังไม่จ่ายสามสาม
โอเคครับ skill ครับโอ้โห ขาดทุนด้วย
ทำไมทำไมขาดวะยังอยู่ในหลุมส่งมาแล้วตัวแรกไง
มูฟ เอา อ๋ออยู่นี่
เออ <laughs> อ่ะผมขออีกห้าพัน
เอาไปเลยครับอีช
ได้เลย จากนั้นรีเอลโจมตีครับ skill เหมือนเดิมครับ soul blast หนึ่งแต่ว่ามันจะเหลือแค่สอง drive เพราะว่ามัน triple drive แล้วก็ลบหนึ่ง drive จาก skill ที่ ดี วาย skill
เข้าเลยครับ
รีเอล ไม่มี trigger
โอ้ย
เอาแปลว่าคุณรอดชัวร์แล้ว งั้นผมก็ตีครับใจสองกี้ ผมขอระเบิดตัวนี้คุณหน่อย
ไม่นะเท่าไหร่ครับ
สามสิบแปดอ่ะสามสิบสามครับ ขอสองห้า
เข้าเลยครับ draw trigger
เฮ้ย
มาแล้วพลัง vanguard
ผ่านแล้ว ปิดไม่ได้แล้วเนี่ย
เข้า turn จั่วหนึ่ง
มาเลยครับ ผมอยากรู้ skill ของ ลาเซสของคุณ
คุณรู้ได้ว่าผมมี
เอา ต้นคลิปบอก
<laughs> ไรครับ
อ่ะ
มังกรดาบมารไร้พ่ายวาก้าลาซึสึ
ไหน skill ว่าไงครับ skill แรก
แล้วก็ skill ครับเมื่อไรครับวาก้าที่ไม่ใช่ชื่อตัวเองครับ
อืม
จะได้สถานะจาริวไคโฮ
อุ้ย มังกรมา
มังกรมันแล้วก็สั่ง persona ครับ ถ้าเกิดว่า
อ๋อ
turn นี้ไม่ได้เพอตัวหนึ่ง
อืม แข็งแกร่ง
สถานีจะอยู่ทั้งเกมเลยนะครับเหมือนยูนิซัน
เหมือนเดนอนเป๊ะเลย
ใช่ครับ
โอเคครับ อ่ะ
อุ้ยผมจั่วได้ของเด็ดว่ะ
เฮ้ย จั่วอะไรมา จั่วอะไรมา
ปึ๊บ
เฮ้ย
จ่าย Energy สามเปิดห้าครับ
อะไร
ชูล่า
เฮ้ย เอาเลยครับ
คอครับ
เฮ้ย มันกลับมาอีกแล้ว
เจกบอกว่าถ้าเกิด van ติดสถานะจาริวไคโฮบวกห้าพันครับ สามหมื่นสามครับ vanguard
ป้องกันครับ
ครับผม skill ชูล่าครับจ่าย Energy สองชี้หนึ่งคนครับชี้คนนี้ครับโดน retire ขึ้นมือครับ
โอเค
แล้วก็บวกห้าพันเพอด้วยสามแปดครับผม
เอาไปเลยครับ trigger สองใบปึ๊บปึ๊บ
โอเคครับผม van ตีครับดาบที่หนึ่ง
ดาบที่หนึ่งว่ะ
skill ครับล้างหน้าทุกคนครับฟู
อ้าวไม่ต้องเข้าบ้านหรอครับเนี่ย
ยังครับ
โอ้แข็งแกร่งกว่าเดิมอีก
จากนั้นใบนี้ครับโดน retire ครับบวกห้าพัน van ครับ
โอเค บวกคีย์เลยเหรอโหดไป
ไม่ใช่ครับ skill ของชูล่าครับ counter blast หนึ่ง การะโดดบวกหมื่น
อืม
หนึ่ง
โอเค ผมวัดใจแวน ผมปล่อยก่อน
เช็คครับ ฮึบฮิว trigger
เฮ้ยฟื้นฟูได้
ผมพลังให้กับ van เลยครับ
โอเค
หนึ่ง damage ครับ
หนึ่งได้ไหมครับ ฟึบ ฟอร์ดเรนเจอร์แรปเตอร์
skill เมื่อตีเสร็จครับ
ครับ
counter blast หนึ่ง ล้างหลังทั้งหมดครับปึง
อ้าวหลังผมไม่มี
stand ลบสอง drive ครับ
อ่า
skill ใบนี้ขึ้นมือจากชูล่าได้ฟรีครับส่วน skill ใบนี้ครับ
ชูล่าอ่า
call ลงช่องหลังจากสภาพนอนแต่ว่า
โอเค นานี้
van ผมเป็นสถานะ
จะริว
จาริวไคโฮ soul blast หนึ่ง
โอ้โห
stand ได้ครับ
เฮ้ย งานนี้ชูล่า ชูล่าแบบแข็งแกร่งกว่าเดิม
ตีครับ
เท่าไหร่
สี่สิบแปดครับผม
อ้าว อย่างนี้ถ้าผมการ์ด ก็ไม่มี ดี วาย skill แล้วสินะ งั้นผม perfect guard ทิ้งมือหนึ่งใบ
คุณอะพลาดแล้ว ดี วาย skill ครับ
ยังไงนะ นานี่
counter blast หนึ่งครับ
เงื่อนไขคืออะไร
เงื่อนไขคือใช้ text auto ที่ลุกครั้งแรกครับผม
โอ้
แล้วก็ลุกเลยบวกสอง drive
แข็งแกร่งกว่าเดิม เทคเดิมเลย
แต่ว่าไม่สน damage อีกฝ่ายแล้ว
อ๋อ ก็คือผมสามแดมก็ยังกดได้
ตีครับดาบที่สอง
ดาบที่สามไม่ใช่เหรอ
สองครับ
สามแล้วดิ
เออว่ะ มึนมึน
โอเคด่านที่สาม
ด่านที่สามครับสาม
ไม่ป้องกันครับ
สองได้ครับเช็ค
ทวิน เชิญ
ปึ๊บคีครับคีแวนพลังชูล่าครับ
เฮ้ย เออสอง damage
สอง damage ครับ
ฟึบ ฟึบพลัง vanguard ครับ
โอเคครับ
เท่าเทียม เท่าไหร่ครับ
อ่าห้าสามครับ
ห้าแปดครับ
ผ่านเลยครับ
จาริวไคโฮ โดนผมสามกี้ จัวเพอร์โซนาไลท์
โอ้ย
แถวหน้าบวกหมื่นหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ผมมีเกรดสามใบที่เป็นติดชื่อแถวหน้าผมจะบวกอีกหมื่นห้าก็คือแถวหน้าบวกไปสองหมื่นห้าคอครับเมด
เมดคาเฟ่
<laughs> skill ครับเริ่ม battle phase ครับ skill การ์ดใบนี้ครับ counter blast ครับ call มาได้อีกรอบหนึ่งแล้วก็เอาหลุมไปวางเกรดครับนี่วางตัวเดิมเบาตีก่อน skill ของ เมดครับผมเอาหลุม นี่ครับเอา Liaei-Odium เข้า soul
ครับผม
บวกหมื่นห้าครับ
โอ้โหเท่าไหร่เนี่ยครับ
ฝาก ก็เป็นสิบ สิบบวกสามหมื่นสี่สิบห้าหมื่นครับปล่อยไหมครับ
โนกาดครับ คีครับ พลังอากาศครับ
โอ้ย โอ้ย เหมือนเดิมครับ soul blast หนึ่ง เอาหลุมไป เอาเรียไปบายไอเรียไปเกต Triple Drive
เท่าไหร่ครับแวนน่าจะเบา
สามสิบแปด
สามแปดเลย
เอ้ยไม่สามแปดดิยี่สิบสามครับเพราะว่า rear guard บวกพลังเท่านั้น van ไม่ได้บวกพลัง
ยี่สิบสาม triple drive ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
กาครับ
ครับ
กาครับ skill ครับ counter blast จั่วครับ
เฮ้ยจ่าย ซี บี เลยเหรอ
ปึ๊บ
โหดมาก
โอ้โห
โหดมากจ่าย ซี บี เลยผมไม่เห็นว่ากล้าจ่าย ซี บี ไปห้าพัน
กาครับ อันนี้ไม่ช้าแล้วครับ
สามไรนะครับ
ครับผม
ปึ๊บ อ้าว
Twin Cast
วินแคส เมด คอนิเกอร์ครับ
ครับผม
ถือว่าบวกหมื่นไปได้นะ ตีครับห้าสิบสามแต่ผมยังมีจ่ายสองจี้ครับ
ห้าสิบสาม ครับผม
ชูล่าตายไปซะ
เอือ
เฮ้ยจริงๆชูล่าไม่ต้องก็ได้ผมขอ Wild Slasher ของคุณดีกว่า
ได้ครับ
เพราะว่าคาร์บาร์ไม่มีแล้ว
ปึ๊บผ่าน turn เลย
โอเคผ่านแล้วครับ เธอหน้าตัดสินกัน
turn นี้แหละตัดสิน จั่วครับ
<laughs>
ปึ้ง ไม่มีเพอร์ครับผมโค protect ไม่ได้ครับ โคปับ
เฮ้ย เกินไปไหม เอานางออกมาบูท
<laughs> ถูกแล้วอย่างนี้แหละครับตีครับ
โอเค
หนึ่งหมื่นสี่ใจนิจี้สองครับ
โอ้หมื่นเก้า
หมื่นเก้าจากนั้นผมชี้ตัวนี้ครับ
ครับเอาไปเลยครับ Twin Cast ชิวหมื่นหนึ่ง
อุ้ย โอเคครับผม skill ครับ ยัดสู่ บวกพลัง บวกทำไมก็ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันไม่ข้ามด้วย
ไม่ข้าม
เท่าไหร่ครับ
ตียี่สิบสองครับผม
เอาไปแล้วหมื่นห้า
van ตีครับ skill ครับ
ครับ
ล้างแถวหน้าบวกหมื่นตูม
โอ๊ย ตายแล้ว
สองหมื่นแปดครับ
ฟอนนิเกอร์ แล้วก็ Twin Cast
อะไรนะ
นี่แน่ชิวจะกลายเป็นสี่สิบแปดครับสอง drive เข้า
เช็คครับ ฮึบทุกอย่างอากาศครับ
โอเค อันนี้อันนี้ออกนอกเกม
skill ครับคาร์บาน มึง retire stand อันนี้ขึ้นมือครับ
โอเค
สามหมื่นสามครับผม
มือเดือนหนึ่งใบ
ไม่นะ ผ่านแล้ว
ตาผม จาริวไคโฮเหรอ จะมาสู้อะไรกับพลังของเวลาจัว คอเมดครับนี่ผมสุดตัวเหมือนคุณ
ครับผม
นี่ battle phase ครับ ออกมาอีกรอบ <laughs> แล้วก็ไปเดินไปวัน วน loop ไม่รู้จบ มาผม van ตีเลย soul blast ครับ ผมเลือกหลัง van ผมไม่รู้จะบูททำไม <laughs> พลังแค่สิบสามครับ
สองไดครับ
คุณไม่วัดได้เดียวผมเหรอ
ไม่ครับสอง ไดครับ
triple drive เลี่ยมแรงครับ
สองไดพอแล้วครับ
โอเค ผมวัดใจคุณออ vanguard
โอ้ย
ไม่เป็นไรสามสามครับ
โนกาครับ เอื้อตายการ์ตูน
เอื้อ ตายหน้า vanguard ตามการ์ตูน โอเคครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ deck Liaei-Odium แล้วก็ deck deck อะไรครับวาก้า
เด็กวาก้าราเซสึครับ
ราชสื่อโอเค ก็วากาลาเกตราชสื่อก็ list ของพวกเราสองคนก็แปะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หากใครสนใจก็ทักมาได้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ